สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยววันนี้เราอยู่ที่ครัวคุณต๋อยเซ็นทรัลพระรามสอง อันนี้ร้านหอยจ้อปูแม่วันนาคนเยอะมากอันนี้เราไปกินมาแล้วที่ชลบุรี ขายดีมากเลยหอยจ้อปูแม่วันนา ขาหมูเยอรมัน น่ากินมาก
ไว้แล้วสั่งได้เลยจ้าไว้ดูไว้จิ้มมันได้จ้า
อืม ขาหมูกรอบ by เชฟเดย์หมึกไข่ทอดตัวละหนึ่งร้อยบาท โอ้ น่ากินนะโอ้ อืม อืม นี่หมูย่างเมืองตรังโอ้ตัวใหญ่มากเลย อืม ตัวนี้ สามสี่สิบโลนะ อืม นี่
สวัสดีค่ะสั่งได้ดูได้นะคะอบร้อยพร้อมทานทุกกล่องเลยนะคุณพี่แวะก่อนจ้า
ย่างเมืองตรัง เพาะปลา ร้านกระเพาะปลาเยาวราชคุณทราย อืม นี่เป็นร้าน เซียนซอสหมี่ อืม เนี่ยลาซอนญ่า
มีดั้งเดิมและปรุงรสค่ะข้างกันนะจ๊ะจากพิมพิรามีกรอบ
อืม
ร้านทับทิมกรอบ พิมพิรา ช็อกโกแลตช็อกโกแลตแท้ กะละแม
อืม
สายหวาน
นี่ก็ร้านปลาหมึกทอด
บอกความกะทิ
อืม
น้ำกะทิผงควันเทียน มาเจอกันลงตัวและถ้าซื้อแล้วทานเลยนะคะของเราเป็นกะทิ
หมูกรอบ หางหมูกรอบ
ส่วนกะละแมก็รอบสุดท้ายแล้วค่ะเติมตรงหน้าอย่างเดียว ทีมงานบอกอร่อยมาก ใบเตยอยากได้หน้าไหนรีบมาบอกกันได้เลยปังว่า
อืม
ขนมปังนุ่มๆสดใหม่ไส้ทะลักโอ้โห มาใหม่แล้วนะคะ เมนูไม่ซ้ำพิธีกรจำไม่ได้ ซื้อสี่แถมหนึ่ง
มีร้านบัวลอยเศรษฐี โอ้ ขนมอะไรขนมใส่ไส้อ่ะ อืม โอ้น่ากินมากเลย บัวลอยอืม อืม ลูกลานห้าสิบเลย ลูกตาลลอยแก้ว อืม
ซื้อสี่แถมหนึ่งเลือกได้รวมได้ขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ
อืม ร้านข้าวหลาม อืม
King of the Food ค่ะราชาปลาหมึกสวัสดีครับ สามหมึกเลยจ้าหมึกเกาหลีหมึกไข่ทอด
ข้าวเหนียวปิ้ง
และหมึก หมึกทาโกะน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเริ่มที่ร้อยเดียวไปถึงไซส์ใหญ่
โอ้นี่ร้าน คุณแตงไทย
L สองร้อยบาท
ขายน้ำผึ้ง
สำหรับหมึกเกาหลีค่ะที่ร้านเลือกแบบบุฟเฟ่ได้เลยอ่ะ
น้ำผึ้งเป็นลังเลย
แล้วตัวซอสเอยตัวงาตัวเครื่องเขาจัดเต็มเหมือนเราอยู่แบบย่านสตรีทฟู้ดของเกาหลีเลยนะประมาณนี้เลยจัดให้เราในราคาดีๆใครสายหมึกทาโกะเด้งๆน้ำจิ้มแซ่บๆจัดข้างหน้าแล้วก็ถ้าชอบอะไรแบบ
อืม อืม โอ้โหน้ำหวานเต็มเลย
กรอบๆหน่อย เด้งๆไข่แน่นๆก็หมึกไข่ทอดเซ็ตวันนี้เท่าไหร่ครับ
โอ้มีเชิงผึ้งหลวงด้วย
ร้อยเดียวแบงค์ร้อยพกมาได้เลยนะคะบ้านนี้อยากได้เมนูไหนถ้ามาหมึกเกาหลีนี่สิบไม้เลยนะจุกๆ
ขนมตุบตับ ขนมหวานอันนี้มีอะไรเต้าส่วน อืม นี่ของแทงนี่ นี่ขนมอะไรครับ สาคู อืมดู ข้าวเหนียวทุเรียน อืม แล้วข้าวเหนียวมะม่วง อืม เจ๊อ้วนข้าวเหนียวมะม่วงบ้านสวนทอง คำละห้าบาท ขนมหวาน แน่เลย เยอะแยะเลย เราอดใจไม่ไหวกลับมาจัดกระเพาะปลา เอากระเพาะปลาถ้วยหนึ่งเอาใส่เนื้อปู ไม่เอาไม่เอาหน่อไม้ อ๋อยอดมะพร้าวได้ไม่ไม่เอาไม่เอาไก่ โอเค อืม ตอนนี้ได้เวลา อาหารเราแล้ว อืม ร้อยห้าสิบบาทเนื้อปู อืม เนื้อปูร้อยห้าสิบบาท ไปได้แล้วหนึ่งอย่างกระเพาะปลาเนื้อปู ร้อยห้าสิบบาท
นี่ค่ะเป็นเนื้อก้ามปูเป็นเนื้อขานิ้วมันนะคะ ไม่ใช่เนื้อก้อนนะคะลูกค้า
อันนี้เป็นเนื้ออะไร
อันเชียงปูอ่ะพี่
กันเชียงปูเอากันเชียงปูทอดทอดด้วย
เป็นไซส์ไหนดีคะ
เอา
ไซส์นี้นะคะ
ไปนี้ แล้วก็มา กินหอยจ้อปูทองเยาวราชเราเคยกินแล้วที่เยาวราชอร่อยมาก เราเอาไซส์ สองร้อยสิบบาท อันนี้ไซส์ใหญ่ สามร้อยกว่า แล้วก็ทอดใหม่ๆให้เลย วันธรรมดาแล้วก็เป็นวันสุดท้าย ของครัวคุณต๋อยที่เซ็นทรัลพระรามสองแล้ว แล้วเราก็มาจัดของหวาน ลูกลาน กล่องเล็กเท่าไหร่ครับผม เอาอันนี้ลูกลานใช่ไหม เอากล่องกลางอันกล่องหนึ่งนี่ ร้อยยี่สิบบาท เออหากินยากนะก็เลย ราคาสูงหน่อยนี่ได้แล้ว วันสุดท้ายแล้ว บัวลอยเศรษฐี อืม อืม แม่เล็กแปดริ้วเนื้อเค็มหมูหวานอืม มาครับ ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วที่ฟู้ด ที่เราได้จากที่ บูธครัวคุณต๋อยมาก็มีนี่ หอยจ้อปูทองใช่ไหม จ้อปูทองเยาวราช นี่ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้กระเพาะปลา นี่เป็น กระเพาะปลากันเชียงปูมี เส้นหมี่มาให้ สองถุงด้วยร้อยห้าสิบบาท แล้วเราก็ต้องกินข้าวรองท้องก่อนเราก็เลยไปนี่ ไปซื้อข้าวข้าวปั้นตอนนี้ก็เป็น ข้าวเช้าของเรา ที่เซ็นทรัลพระรามสอง เรามาครัวคุณต๋อย วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ รองท้องด้วยปลาแซลมอนก่อน อืม หมูหวาน ชิมนิดนึง อืม อืม กระเพาะปลาชิ้นใหญ่นะอืม เนี่ย กรรเชียงปูใส่ลงไปเลย สองถุง อืม แบบนี้เลย อืม อืม แล้วก็ปรุงรสหน่อยไหม มีน้ำส้ม ปลา เนื้อปู อืม อร่อย นี่กับข้าวปลา อืมข้าวปลา อืมเปรี้ยวอ่ะ อันนี้ข้าวปลา ปูรวมเนี่ย ที่แดงนะ อืมคือปูรวมที่แดง อันนี้กรรเชียงปูอ่ะโอ้โหปูแน่นๆเลย อืม อันนี้จิ้มบ๊วย ฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะอืมหอยจ้อ ปูทองเยาวราช อร่อย อืมกี่ลูกอ่ะ สองสี่หกแปด แปดลูกอร่อย นี่จะกินมีสับปะรดอร่อยนะ ปูตรงนั้นเลย ดูเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะราดน้ำจิ้มทำๆเนี่ย อืม ไปครับ กินเลย กำลังหิวพอดีเลยข้าวเช้า ตอนนี้เที่ยงแล้ว ข้าวเช้าของเราคือตอนเที่ยง ข้าวเที่ยงเราตอนห้าโมงเย็น ข้าวเย็นเราประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
ฉ่ำเลย
คำโตๆเลย อร่อย ไข่ไข่ อันนี้ ไม่ใช่หน่อไม้นะเนี่ย ยอดมะพร้าวนะอันนี้ยอดมะพร้าวไม่ใช่หน่อไม้ เลือดเลือดก้อนใหญ่ ข้าวหน้าหมูอะไรไม่รู้ จิ้มหน่อย มาครับของคาวไปแล้วก็ต้องมาต่อด้วยของหวาน อันนี้เป็น ลูกลานนะ ลูกลาน หากินยากนะกระปุกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท น่าจะเป็นน้ำเชื่อมเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเชื่อมใส่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าทำไม เขาแบบ ไม่เหนียวไม่ข้นนะใส่ไปอย่างนี้เลย ลูกลาน นี่หากินยากนะเนี่ย ลูกลาน อืม อร่อย
ต้องใส่น้ำแข็งนะต้องไปแช่เย็น
อืมไม่ต้องอันเนี้ยอร่อยอ่ะ
ครัวคุณต๋อยนะมีวันนี้วันสุดท้าย
อืม อืม อร่อยอร่อยอืม ไม่หวานมาก อืม อืม หวานกำลังดีเลยอืม
ร้านอะไร บัวบัวบัวลอย
ร้านบัวลอยเศรษฐีอืม ลูกลานร้านบัวลอยเศรษฐีนะอืม
ครัวคุณต๋อย
อืม ทำใหญ่ๆนะนะหลายลูกเลย อืม อร่อย ยอดเลยนะ ลูกลาน กว่าจะออกลูกนี่ใช้เวลาเป็น เป็นสิบปีเลยไหม ถ้าถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ